ยุ้ยจีรนันท์ อุ้ม น้องพราวตะวัน ฉลองวันเกิดอบอุ่นลูกสาวหน้าเหมือนพ่อมาก ฉลองวันเกิดได้อย่างอบอุ่นต่อหัวใจสำหรับนางเอกสาว ยุ้ยจีรนันท์ ที่มีอายุครบ 44 ปีเต็ม โดยยุ้ยจีรนันท์ได้ถ่ายรูปพร้อมหน้าครอบครัว ขณะอุ้มลูกสาวสุดที่รัก น้องพราวตะวัน และมีสามีหนุ่มทันธนากรยืนอยู่เคียงข้าง ซึ่งเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกว่า ขอบคุณฟ้าที่ส่งเด็กน้อยคนนี้มาเป็นของขวัญรักที่สุดในชีวิตเลย พราวตะวัน น้องตะวันลูกพ่อทันแม่ยุ้ย เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ นอกจากแฟนๆ จะเข้ามาคอมเมนต์อวยพรกันยกใหญ่แล้ว หลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันอีกด้วยว่า น้องพราวตะวันเหมือนพ่อทันมากๆ ถอดแบบออกมาเลย อีกทั้งยังผสมผสานความสวย ที่ได้มาจากแม่ยุ้ย ได้อย่างลงตัวมากจริงๆ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ